เฮ้ยไม่ต้องโทร
ส่งพัสดุครับพี่
มึงโทรหากูทำไมหนาวะมึงบ้าปะเนี่ย
อ้าว
ฮะ
ผมผิดอะไรพี่
มึงผิดดิโทรจิกกูอยู่นั่นน่ะโทรรังครั้งเดียวมันรู้เรื่องแล้วแล้วมึงโทรหลายๆรอบอ่ะเมียกูยังไม่โทรจิกกูขนาดนี้เลย
ไม่พี่ปกติเวลามาส่งพัสดุมันก็ต้องโทรหา
ไอ้ควาย
พี่พูดเกินไปเปล่า
มันไม่เกินไปหรอกแล้วทำไมอ่ะ
ผมมาส่งพัสดุนะพี่ผมเป็น
เมื่อวานนี้กูมึงโทรหากูแล้วกูออกไปแล้วแล้วกูบอกว่าไง
ก็พี่บอกไม่ว่างให้มาส่งวันนี้
ก็ใช่ไงกูบอกกูไม่ว่าแล้ววันนี้มึงก็มาส่งตามเวลาปกติมึงยืนรอกูนิดหน่อยไม่ได้เหรอนี่ถามจริงเหรอมันเกินชั่วโมงยังวะ
มันไม่เกี่ยวว่าเกินไม่เกินพี่ถึงมันจะรอเกินชั่วโมงอ่ะบ้านอื่นมันก็มีเยอะแยะพี่
อ้าวแล้วมึงทำงานบริการอย่างนี้มึงรอลูกค้าไม่ได้มึงบ้าเปล่า
มันไม่มีบริการรอหรอกพี่ผมแค่เป็นพนักงานมาส่งของให้พี่
ไอ้ ก็มึงก็เป็นมึงถึงได้เป็นแค่พนักงานมาส่งของไงโถ่ไอ้ตั้ม
พี่
ไอ้แล้วนี่มึงไปทำงานอย่างอื่นป่ะ
พี่พูดเกิน พี่ก็พูดเกินไปพี่ผมมาส่งของให้พี่พี่รับของไปมันก็จบ
แล้วมึงโทรเนี่ยกูก็ทำงานอยู่ในบ้านกูเนี่ยกูได้ยินเสียงโทรศัพท์กูรู้แล้วว่าเป็นเบอร์มึงอ่ะกูจำได้
ปกติเวลามาส่งของมันมีโทรสองรอบคือโทรก่อนมาส่งผมโทรก่อนมาส่งแล้วพี่ไม่รับพอผมไปถึงหน้าบ้านผมก็โทรหาพี่พี่ก็ไม่รับ
อ้าวก็กูเห็นแล้วไงกูนัดมึงแล้วว่าเดี๋ยวมึงวันนี้ต้องมาส่ง
ก็พี่บอกให้มา อ้าวก็ผมมาส่งแล้วเนี่ยครับ
ไอ้มายืน มึงบ้าปะเนี่ยนี่ถ้ามึงอยากทำงานสบายนะอยากส่งของแบบว่าไม่ต้องรอใครนะมึงไปเก็บขยะ ไอ้เก็บตามบ้านเวลาเขาหลับเขานอนกันแล้วอ่ะเก็บเลยไม่ต้องมาตะโกนเรียกเข้าใจป่ะ
พี่พอเหอะบางทีพี่
พอ มึงไงฮะ มึงทำงานบริการมึงต้องมึงเนี่ยแค่มึงเถียงลูกค้าเนี่ยกูโทรแจ้งแล้วมึงโดนไล่ออกจากงานเลยนะ
เกินไป มันไม่เกี่ยวพี่ พี่อย่าพูดเกินไปผมเป็นแค่พนักงานส่งของผมมาส่งของให้พี่พี่ก็แค่จ่ายเงินผมมันก็จบแค่นั้นเลย
แล้ว ก็มันก็จบไงแต่ว่ามึงโทรบ่อยกูรำคาญ
มันก็เป็นหน้าที่ของผมถ้าผมไม่โทรพี่จะรู้ว่าผมมา
ทำไม กูก็รู้แล้วไงมึงโทรครั้งเดียวเมื่อกี้กูพูดอยู่ไอ้
เอาพี่ไม่รับอ่ะ
ก็กูจะรับได้ไงอะไรกูก็ทำงานอยู่ก็กูเห็นแล้วเนี่ยกูเดินมาเนี่ยมึงก็ยังกดโทรอยู่เลยเมื่อกี้กูออกมาจากหน้าประตูบ้านกูเนี่ยกูเห็นมึงยังกดโทรหากูเลยกูถึงตัดสายมึงไง
ไม่ อ่ะ อ้าว
ไอ้แม่งเอ้ย
ถ้าพี่รับสายมันก็จบไงครับ
เอางี้ดีกว่ากูไม่มีเวลามานั่งต่อล้อต่อเถียงมึงหรอกค่าของกูอะไร
229ครับ
229 บาท
ครับผม
ไอ้ ก็แค่229 บาทแค่นี้มึงกลัวกูไม่จ่ายเหรอ
ไม่ได้กลัวไม่จ่ายพี่
มันเหมือนมึงดูถูกกูอะของแค่229 บาทโอ้ย
อ่ะ
แม่ง
พี่ทำงี้มันก็เกินไปพี่
เอาไปเลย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  เอาของกูมาด้วย มึงเอาของกูมา เฮ้ย โอ้ยไอ้แม่นี่มึงอันนี้กูเหรอฮะมึงนี่กู
ไอ้
เฮ้ย
ใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ฮะ เอาไหม
เฮ้ย
เอาไหม
เฮ้ยเฮ้ยกูขอโทษเฮ้ยกูขอโทษกูขอโทษ
เยอะนะกูเห็นมาเยอะแล้วนะ
โอ้ย
กูทนแล้วนะเอาของเอาไปดิ
เออ
เอาไปดิ
ครับครับขอโทษ แม่ง แค่นี้รู้เลย เฮ้ยขโมยขโมยเฮ้ยขโมย
เฮ้ยขโมยขโมยขโมย
ไอ้กูขอโทษเฮ้ยมึงช่วยกูจับขโมยก่อนขโมยของกู
จ่ายตังค์คือจบไหม
จบแล้วจบก็จบครับ
มึงจะทำอีกไหม
ไม่ทำแล้วครับ
ไอ้ กูมาส่งของดีๆนะ
ไปไปไป
มึงด่าเหรอ
เฮ้ยไม่ด่าแล้วไม่ด่าแล้ว มึงช่วยกูก่อน